สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับเมื่อกี้นี่แหละนะและพรีวิวตัวใหม่ก็มาแล้วครับเราไปดูกัน ไป
Mac Community Manager for Cookie Run Tower of Adventure.
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนเป็นคนนี้วะ
안 녕하세 요. 게임 캐스 터 김영일입니 다.
ไม่แน่ใจฮะ
자, 이번 영상에서는
For Cookie Run Tower of Adventures.
เป็นอะไร นะ
안녕하세요. 게임 캐스 터 김영 일입니다.
เป็นสตรีมเมอร์เหรอ
자, 이 번 영상 에서 는 밍 맹님과 함께 신규 업데이트 내용을 소개하게 되었습니다.
เอ้าทำไมเป็นสตรีมเมอร์ ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะ
반갑습니 다.
Welcome, and I hope you're ready
อย่า โอเคมีเข้าวะ
as well as a lot to introduce today. So, yeah, welcome, and I hope you're ready because we have a lot to introduce today.
แนะนำมากมาย
So, Basil Pesto Cookie is coming to the game as well as a new story mode chapter.
Oh my god sticking with the game
We also have a new feature, the cookie training,
หมดเนื้อเรื่องใหม่ ฟีเจอร์การฝึกคุกกี้
and more events and improvements, so get ready. But before we get into the details, don't forget.
เตรียมตัว ให้พร้อม อย่าลืมกดไลค์โอเค
용암 쿠키의 외침을 흔들림이 느껴지고 분화구 주변에서 도망치라는 대한 책임을 지려는 할라피 쿠키를 혼자
แคราปิงยู
산이 잡는 분화구를 잠시방 찾아가 보자고 합 니다.
เนี้เป็นอันนั้นเฉยโอ
바질 페스토맛 이글이글 요새에 있는 오랜 친구를 찾아가 보자고 합니다.
้ เพื่อนเก่า
바질 페스토 맛 쿠키가 말하는 오랜 친구는 과연 누구일까요? 11챕터 이글이글 요새는 입구가 열려있네요.
อ้าวโอ้
가까이 가볼까요?
เป็นตัวดูดเหรอ
쿠 키가 가까이 다가가면
เข้าใกล้ท่อก็จะโดนดูดไปอีกฝั่งอ๋อโอเค
쿠 키를 빨아들 여 다 른 곳으로 이 동시킵니다. 쿠키뿐만 아니라 폭 탄도 빨아 들일 수 있 다고 하는데요.
เอ้ย ดูดระเบิดได้ด้วย
입구가 열린 파이프를 잘 이용하면 퍼즐을 쉽게 풀 수 있지 않을까요?
ใครภาษา
신규 몬스터도 추가되었습니다.
วุ่นวายขึ้นแน่นอนแล้วก็
해머 꾸리는
monster ตัวใหม่ทุบค้อนลงบนพื้นเป็น damage
해머를 바 닥에 내리치고 쿠 키가 있는 곳에 원 형 장판을 만듭니다.
โอเค
장 판 위에 쿠키가 올라가면 피해를 입게 되니 몸을 굴리며 다가가고 무거운 둔기를 들어 강하게 내리찍습니다.
กิ้งไปหาคุกกี้โอ้ ตัวอะไรเนี่ย ตัว
마치 대장 땅이처럼
ปีศาจ
Many believe he's behind the creation of all legendary equipment in the world.
โอ้ย โดนกระทืบยับ เฮ้ย เบื้องหลังการสร้างอุปกรณ์ทั้งหมดในโลก เลยเหรอ
Introducing the new boss, Infernox,
Inferno
legendary blacksmith.
Inferno
Any cookies hit by the white stripe of his shield are unable to move.
ที่ โจมตีด้วยโล่ของ เขาก็สามารถโอ้โดนปึ๊บโดน
When Infernox beats
สะบัดโล่โดนสะบัดโล่เมื่อกี้ตันนะฮะ แล้วก็มี
his shield with his hammer and starts following Cookie,
ฮะทุบโล่ ทุบโล่แบบบุ้มบุ้ม บุ้มเป็น
takes no damage from the front.
ไฟขึ้นไปข้างหน้านะครับ เดินวนไปวนมา
Where do we have to attack from then?
โอเค อันนี้ก็เดินแบบว่าตีตูดมันได้นะครับไม่ยาก
When Infernox summons anvils to enhance
เรียกแท่ง เหล็ก
his shield, make sure to destroy the anvils by attacking.
เสริมเกราะโอ้โห อย่าลืมทำลายแท่งเหล็กด้วยการโจมตีของพวกมัน
When Infernox roars and takes off into the sky, it marks the start of a powerful attack.
อ๋อมีเลือดนะฮะ เมื่อ คำราม แล้วก็ ไปโอ้โห
Survive the attack and defeat the boss.
ทำทรงพลังเอารอดจากการโจมตีเอาชนะ โอ้ไม่บอกด้วยนะว่ามันคือท่าอะไร
With this update, we are introducing Basil Pesto Cookie
เบสิก
as a playable character.
มันชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ
바질 페스토 맛 쿠키
เมื่อกี้ผมไปเปิดของช่องอังกฤษฮะมาเปิดช่องไทยมันค่อยแปลหน่อย ก็ได้เป็นคุกกี้รส เพโตโหระพานะครับ เพโตโหระพานั่น
This update, we are introducing Basil Pesto Cookie as a playable character.
เพโต โหระพา ก็เอาง่ายๆเรียกง่ายๆสั้นว่าโหระพาแค่นั้นพอ
바질 페스토 맛 쿠키 는 거대한
นะครับ เป็น fighter นะครับ ซึ่งในของไทยเมื่อกี้นะ มันบอกว่าเป็น striker นะครับ จนเรางงนะครับ ซึ่งเป็นการผิดพลาดของทาง CookieRun เขานะครับ ที่เอามาลงผิดนะครับ แต่ว่าจริงๆมันคือ fighter นะครับธาตุลมนะ
바람 속성 epic 등급 타격형 데미지 딜러입니다.
คอนยักษ์
바질 페스토 맛 쿠키의 모든 공격
คุณภาพโจมตีตรงเป้าหมาย อู้ปุ๊บ ตี3รอบแล้วก็ทุบโอเค
일반 공격은
ไม่โจมตีเด็กๆก่อนขวาน
적을 공격하고 일반 공격을 꾹 눌러 차지 공격을 사용
ชาร์จตีคือหมุน ตามที่มีคนคอมเมนต์อยู่ในกลุ่มเลยนะว่าไอ้ตัวถือค้อนอย่างนี้แม่งต้องมีท่าหมุนแน่ๆ
거대한 해머와 함께
หมุนไปพร้อมกับค้อนยักษ์
적에게 지속적으로
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้หน่อย เป็นสไตเป็นแบบว่าแบบ striker ไม่ใช่เป็น fighter ทั้งทีนะมันต้องแบบ damage จัดๆดูดิ damage 6,000 นะ ถือว่าตีกว้างกว่า Dark แล้วกันเนาะเท่าที่ดูเนี่ยคือตีกว้างกว่า Dark หรืออาจจะแบบว่าเป็นแค่แบบรูปลักษณ์เดี่ยวยังไงค่อยว่ากันใหม่นะครับ แต่ว่าก็
궁극기는 바질 페스토 쿠키가
โอ้เดี๋ยวนะ
해머를 크게 휘둘러 공격합니다.
แกว่งค้อนอย่างรุนแรงอ๋อฟาดไปด้านหน้าครับฟาดแบบว่า dash เข้าไปแล้วก็ฟาดแบบฟุ่มปาดทีนึง ซึ่งมี stack 2นะครับ แล้วมันจะมีเกจเห็นไหมเกจแล้วก็ชาร์จเหมือน demon เลย
향해 돌진 후 해머를 크게 휘둘러 공격합니다. 궁극기는
แล้วก็ ultimate ถ้าไม่ตั้งโหระพาจะกระโดดไปบนฟ้าแล้วก็สับลงมา
해머를 크게 내리쳐 공격합니다. 범위 내의 적은
โอ้ย 19,000เชโดไม่รู้ว่า stack ของไอ้นี่มันเขาทำมาตึงขนาดไหนนะ แต่ก็ตึงอยู่อะก็ติดคีทุกรอบอะถ้างั้นใช้ skill พิเศษถ้าไม้ตาย
이용하여 게이지를 채우고
กับถ้าไม้ตายเพิ่มเกจเพิ่มเกจ
일반 공격 중 하나이기 때문에
ในการโจมตีปกติฮะการชาร์จโจมตีถือว่าเป็นการโจมตีปกติเหรอเมื่อกี้
네 맞아요. 차지
เพราะว่าการโจมตีชาร์จก็ถือว่าเป็นการโจมตีปกติด้วยไงวะคือยังไงนะ เติมเกจให้เต็มเพื่อโจมตีชาร์จได้ด้วยใช่ไหมครับอ๋อถ้าใช้ skill พิเศษหรือถ้าไม่ตายจะเติมเกจโจมตีชาร์จใช่ไหมครับอ๋อใช่แล้วครับเพราะการโจมตีถือเป็นการปกติ what the fuck
더 강한 데미지로 싸울 수 있습니다.
ช่างมันเถอะก็คือชาร์จแล้วก็ตีตีตีโอเคแค่นั้นนะพอโอเค
신규 epic artifact는
โหระพา <laughs> อาหารจานโปรดอาหารจานพิเศษคือปวดหัว
특제 요리 artifact를
ไม่ต้องเอฟเฟกต์จานพิเศษแต่เพิ่มโอ้เป็นเพิ่มเด็ดคีโอคิเลตเยี่ยมมาอีกแล้ว แล้วก็เนี่ยอะไรนะโจมตีเหรอ
공격 적중 시
ถ้า
속성 피해가 증가되고
เมื่อโจมตีตรงเป้าหมายเมื่อตีโดนมอนก็จะ
특수 스킬 적중 시 치명타 확률이
เพิ่ม คะแนนนะเพิ่มตีโจมตีท่ากี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ไม่บอก แล้วก็และเมื่อโจมตีด้วย skill พิเศษก็จะช่วยเพิ่มอัตราโจมตี critical ด้วยนะครับโอ้ว้าว
증가됩니다. 그리고 바질 페스토마 쿠키와 함께 신규 스킨
เยี่ยมเลยฮะ นอกจากนี้ยังมี skin ใหม่ โอ้
용병왕 푸른 야수
อ๋อ มันเป็นเพื่อนกันกับไอ้บอสตัวใหม่นะ
바질 페스토마 쿠키도 업데이트되니 잊지 마세요.
อย่าลืมติดตามกันนะครับ โอเค
With this update, we are adding a new system, the cookie training.
การฝึกคุกกี้
For each cookie, you'll be able to complete a set of missions
เมื่อ clear mission ของ คุกกี้ สำเร็จจะได้รับ point อุ้ยหน้าเหมือน Breakout เลยฮะ เฮ้ยทำไมมันมีรูปอาวุธ วะ
to get training points.
รับ point ฝึก
Get enough points to
สะสม point โอ้ยโอ้ มีชุดด้วย
raise each cookie's rank and
เฮ้ยโอ้
get rewards.
โหมีอุปกรณ์
Among the rewards, you'll even be able to get each cookie's unique weapon.
พิเศษด้วย
Amazing! Some cookies will be featured during an event period.
Amazing โอ้ยโอ้มันเหมือนเอาชุดแบบว่าแบบประจำธาตุมาใส่เฉยๆเนาะแต่ผมคิดว่า ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นชุดใหม่นะ แต่ไม่รู้ว่าชุดใหม่ชุดใหม่จะเข้ามาวันที่เป็นนี่แหละที่กำลังจะอัพอ่ะโอ้โหแล้วก็มี point ฮะสิ่งที่เราหากันมาตลอด
And you can get extra
เอ๊ะไม่ใช่ อันนี้อันนั้นอันนี้น่าจะ point แค่เพิ่มอันนี้นึกว่า point อัพอาวุธมัน ไม่ใช่
points by completing their missions.
เป็น point แบบอัพ
So make sure to check
ที่นี่ก็อาจจะเป็นแบบสักอย่างว่ะ
which cookies have an event when the update drops.
ต้องไปดูจริงๆนะว่ามันคือ
네, 자 어렵게 얻었는데
อะไร แต่มันดีตรงนี้ว่ามันได้อุปกรณ์พิเศษเลยอ่ะดีดีดี
자주 사용하지 못하는 unique 무기 super epic 장비가 있으신가요?
ดูนี่ ที่ได้มาความยากลำบากมันเยอะมากเลยแบบนี้
일단 저는 굉장히 많은데요. 네.
<laughs> ร้องไห้ด้วย
그럼 저희를 위해 준비된 신규 이벤트죠.
แล้วทีนี้เราจะ เตรียมกิจกรรมใหม่เอาไว้
바로
แลกเปลี่ยนเลยไงที่
연금술 교환 이벤트입니다.
เราว่ากัน
연금술 교환 이벤트는 동일
นี่ไงเอา2อันเพื่อแปลงเป็นอันเดียวแต่ว่าเหมือนมีเป็นไหสักอย่างหนึ่งนะฮะ
등급의 장비 2개와
ในการใช้ด้วยนะต้องมีด้วย
연금술 쿠폰을 이용해 원하는 장비로 교환이 가능한데요. 교환에 필요한 재화인 연금술 쿠폰은
จะมีงานแลกเปลี่ยนนั้นๆ
인게임 내 미션을 클리어하면 얻을 수 있습니다.
สามารถรับจากการเคลียร์ mission ในกิจกรรมโอเค
아, 영일님, 저는 이미 unique 무기를
ผมเลื่อน
합상해버렸는데요.
unique ไปแล้วทำไงดีครับอ๋อไอพวกที่แบบว่าเราแบบว่าอัพเข้าไปแล้วอ๋อไม่ต้องกังวลฮะเพราะว่า
걱정 마세요. 승급 분리권이 추가로 출시됩니다.
เราจะเพิ่ม ตัวย่อยระดับมาให้ด้วยอ๋อนี่โอ้ย่อยเลย
승급 분리권도 이벤트로 획득이 가능한데요.
ย่อย ปุ๊บ
2성 이상인 아이템을 모두
โอ้นี่ไงให้มันเป็นดาวเดียวแล้วค่อยไปอัพใหม่เรามีตังให้อะไร
1성 아이템으로 분리해줍니다.
มันเรียกเพิ่ม
승급 분리권 또한
ผมอย่าลืมว่าใช้ตั๋วย่อยอ๋อถ้าเป็น unique ก็ต้องใช้แบบตั๋วย่อยแบบ unique โอเคครั
장비의 등급에
บ โอ้นี่ไงถังแดงก็มีโอเคโอเค
맞는 분리권을 사용하셔야 되니 잊지 마세요. 그리고 제작소에 있는 이벤트 제작 버튼을 클릭하면
เมื่อแตะปุ่มผลิตกิจกรรมหนึ่ง เป็นอะไรครับผลิตกล่องสุ่มได้ ดีได้ครับโอ้
랜덤 아이템 박스 와
ไม่รู้ว่าใช้อะไรอ่ะใช้อะไรคราฟนะ ก็ดี
속 성 주문서
อาจจะเป็นอะไรสักอย่างคราฟไอ้นี่นี่มาคราฟนี่อะไรเงี้ย
선택 상자를 제작
โอ้ วิเล่หินมันเราเหลือเยอะอยู่นะถ้าจะไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวเราดูหิน
할 수 있 습니다. 랜덤 아이템 박스에는 여러 가지 좋은 아이템 들이 있으 니
ไอเทมดีๆมากมายอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน
꼭 제 작해 보세 요.
ว่ามันมีอะไรบ้าง
Let's now talk
เดี๋ยวนะ
상자를 제
มันมีอ๋อนี่ไงฮะ
작한 버튼을 클릭하면
คราฟได้แค่ 20 ครั้งเนาะ
랜덤 아 이템 박스 와 속성 주문서
โอเค20ครั้งก็เยอะอยู่นะ
선택이 있으니
other changes and improvements that will be coming with this update.
ปรับปรุง
First, we wanted to give you the freedom to play story mode stages whenever you want.
อย่าง แรกเลยเริ่มจากการ ปรับปรุง ไม่ให้ผู้คนเล่นโหมดเล่น เนี่ยอิสระอ๋อ ไม่
And that's why you'll now be able
มีการใช้หัว
to play story mode without using hard jellies.
ใจนะครับโอ เค
To prevent excessive coin farming in story mode,
แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้การ สะสมเหรียญได้มากเกินไป
you'll now only be able to collect coins the first time you clear a stage.
ปรับการได้รับเหรียญ จำนวนมาก เอ้า
The place to earn most of your coins remain the seasoning dungeons,
มีเหรียญแค่ 11 เหรียญมากสุดก็คือจะมาเอานี้แทน ก็
but what's really cool is that starting with this update, everyone will be able to skip seasoning dungeon levels, even without using skip tickets.
what why ไม่ต้องใช้ใบแล้ว ใช้แบบ หัวใจไปเลยโอเค
예! 챔피언스 레이드에도 새로운 변경사항이 있습니다.
เย้ด้วย
전체 랭킹에서 받을 수 있었던 보 상들은
ครับแรง
속성별 랭킹 보상에서 받을 수 있게 됩니다.
แรงธาตุครับ
두 개의 속성씩 랭킹전
อะไรวะ แรงอ้อแล้วตัวใหม่ครับเป็นตัวไอ้นั่นอะบอสของ ด่านไอ้นั่นอะชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอนมันมาแล้วกันแล้วก็เปิดแรงทีละ2 ธาตุ
이 운영 되고 해당 속성 랭 킹전이 진행되는 기 간에는
มีธาตุไฟธาตุแสงแล้วยังไงต่อไม่สามารถใช้ธาตุอื่นได้
다른 속 성은 랭킹 등록 을 할 수
ตรง ที่ไม่ตรงกับเปิดแข่งได้
없습니다. 속성
คือยังไงเอาแล้วตัวอื่น
랭킹 매 칭 버튼 을 클릭하면 같은 속성의 쿠키 끼리 매칭 이 됩니 다.
ก็ปุ่มจะ ถ้าจะจับกลุ่มเฉพาะธาตุที่ธาตุเดียวกันโอ้มีแบบ นี่แหละที่ต้องการ คือเวลาเราสุ่มมาเราก็จะไปเจอ เลมอนมั่งของโคโรบีมาอยู่ในทีมเดียวกันบางทีเจออะไรก็ไม่รู้ธาตุแตกต่างกันไปหรือว่าเจอแบบว่า แต่ไม่รู้ว่ามันจะสามารถแก้ปัญหาที่เราเจอตัวเดิมซ้ำๆได้อย่างเช่นเราเอาพระมาเงี้ยเราเอาพระหมดอะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นธาตุเดียวกันก็จริงนะแต่ว่ามันเป็นพระหมดอ่ะ ยังไงเดี๋ยว ก็รอดูการระบบสุ่มแล้วกันนะฮะแล้วเราจะไปลองกันนะฮะ
현재 진행 중인 속성이 아닌 다른 속성의 쿠키로 챔피 언스 레이드를 즐기고 싶 다면
ถ้าหาก ไม่ตรงกับธาตุที่ลงแข่ง
일 반 모드 매 칭으 로 플레이 가
ก็สามารถลงในเรท ก็สามารถลงเป็นเรทปกติ และเรทปกติแล้วยังไง
가 능합니다.
For more convenience
แล้วยังไงอะ อะไรอะ แล้วมันต่างกันยังไงกับตอนเนี้ยก็คือมันจะมีเหมือน เล่นแบบว่าแบ่งธาตุใช่ไหมฮะมีเนี่ยมีไอเนี้ยมีธาตุทั้งหมด แล้วจะมีอันแรกมาทำไม แล้ว รางวัลอันแรก มันจะได้แล้วถ้าเล่นตัวอื่นนะธาตุอื่นเราจะได้ของไหม อันนี้ก็ต้องไปดู กันในเกมในวันหน้ากันนะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้เนาะ
즐기고 싶다면 일반 모드 매칭으로
สามารถลงเล่นโหมดปกติครับ
For more convenience when setting your cookies,
เพื่อให้สามารถ อู้
we are also adding
นี่เซตเยี่ยม เพิ่มได้ประมาณ2 เซตก็โอเคได้อยู่
equipment presets. Presets allow you to prepare sets of
นี่ preset เนี่ยต้องอย่างนี้
artifacts and equipment to equip directly to a cookie.
ดีดี ดีดี
And while we are talking about quality of life changes, you should also know that we are going to add some control settings, including the possibility to lock your
แล้วเพิ่มตั้งค่าสะดวกง่ายขึ้นใช่ บางทีนะครับ คือเราเล่นธาตุน้ำเนี่ยกำลังเล่นแบบเลดธาตุน้ำอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนชวนเป็นแบบไปลุยธาตุแสงอะไรเงี้ย แล้วตัวแบบมันใช้ของเดียวกันเนี่ยมันก็จะมาเปลี่ยนกับมาเปลี่ยน โอ้ยแต่ละอันก็กด3 6 7 ครั้ง โอ้โหกว่าจะได้ แต่นี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกดปึ๊บเสร็จได้เลยง่ายดี
movement stick on one location of
สามารถตั้งค่าการควบคุมได้
The last piece of
ยังไงเราไม่บอกเอ้ยก็อาจจะดีนะ เราอาจจะเปลี่ยนปุ่มโจมตีเป็นปุ่มอื่นก็ได้นะเดี๋ยวเราดูอีกทีนะ แล้ว ก็
information we wanted to share
ช่วงเดือนพฤศจิก็เดือนหน้าปะวะอ๋อเดือนหน้านั่นแหละแนะนำต่อไป ก็คือใน
is that in mid-November, we'll hold a gacha event to help you pull for the cookie you want.
เดือนพฤศจินะ จะเปิด กิจกรรม เพิ่มอัตรา สุ่มคุกกี้โอ้เลือก
So basically, you'll be able to choose one cookie
ได้เลย เพื่อ อัตราสุ่ม
to put in your very own special banner.
ในแบนเนอร์กิจกรรม ก็คือเราอยากได้อะไรเราก็เพิ่มในตัวนั้นเลยอะไรเงี้ย ถึงมันจะเป็นตู้คาราบีเงี้ย เราอาจจะแบบเพิ่มอะไรยังไงเดี๋ยว ก็ค่อยไปดูในเดือนหน้ากันนะครับ
11월 중순에는 블랙베리 맛 쿠키의 신규 스킨도 준비되어 있다고 하니
แล้วก็มี skin ใหม่ของแบล็คเบอร์รี่
모험의 탑 유튜브를 열심히 시청해주세요.
นะฮะ เอากดผิด
All right, that's all we wanted to share for today.
โอเค วันนี้จบเพียงนี้กันอ้อ
네, 자 이번 업데이트도 많은 분들이 좋아해 주셨으면 좋겠습니다.
ถามว่า เยอะไหมมันก็ เยอะ แล้วก็ไม่ ได้เยอะเกินไป
생방송에서도 그리고 업데이트 영상에서도 여러분들이 주시는 의견 열심히 보고 있으니
ทุกคอมเมนต์อยู่นะครับ
많은 의견과 피드백을 커뮤니티에 남겨주세요.
โอเค
Right, and yeah, it's no time to wrap up that. And
โอเคฮะ โอเค เราก็ไปดูพรีวิวมาแล้วนะครับก็พวกของ unique ก็นี่ฮะ เนี่ย ผมยังไม่อัพนะ ของลูกตุ้มโปยเซียนเนี่ย ลูกตุ้มโปยนะฮะ ผมรออยู่ บางอย่างผมยังไม่อยากจะแบบอัพเราก็วางไว้อย่างนี้นะ ผมรู้ทัน แม่ดีไม่เอาเข้าไป แต่ก็ถามว่าอุปกรณ์ผมมันก็ไม่ได้หน้าแรกยกเว้นอันนี้อันเดียวอะเนาะ <laughs> ยกเว้นไม้เท้าของไอ้นี่ตัวเดียวเนาะ ผมก็อยากจะได้ของตัวอื่นมาเหมือนกัน ก็อาจจะย่อย2อันนี้นะฮะ เพราะว่าแบ็คดาร์กช็อกโก้ก็ อาจจะ ย่อยเหมือนกัน เพราะว่ายังไงเพราะว่า ตัวที่หลักๆก็อยากจะได้ของ แบล็คเบอรี่นะครับถ้าดาวมันได้ปุ๊บเราก็อยากได้นะครับแล้วก็ตัวกีตาร์ผมก็4ดาวแล้วนะครับไปเล่นเพิ่มขึ้นมา damage ก็ จะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับก็มาขยาย buff ก็อาจจะดีขึ้น แล้วก็อะไรนะ พวก วันไหนวะก็มี 40,000 50,000 ได้อยู่มั้งพออยู่ มันน่าจะใช้20อ่ะ20คูณ300เข้าไปอ่ะ ก็เยอะอยู่นะแต่ก็ได้อยู่เหมือนกัน นี่ทางผมยังมีอยู่เลย <laughs> ยังไม่ได้อัพเลย เดี๋ยวค่อยอัพเดี๋ยวรอดูชุดใหม่ก่อนนะเราจะรอดูชุดใหม่นะครับ ที่จะมานะ มันอยู่ไหนวะ นะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะไอที่ประกาศล่วงหน้านี่ประกาศล่วงหน้า2เซตเนี่ยคือตอนนี้ผมรู้นะครับมันคืออะไรมันคือเซตใหม่ครับเซตอุปกรณ์ใหม่ที่มันเป็นรูป เหมือนแบบ มาสเดอร์หน่อยนะครับ ก็คือมันจะมาวันที่31นะครับก็จะมา2เซตนะครับ2เซตใหม่นะครับเซตที่1นะครับมัน รวมๆเลยก็คือ เพิ่ม ความเสียหาย skill พิเศษนะครับหรืออันที่2นะเป็นเซตที่2เนี่ยเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายนะฮะ นี่มันต่างกันแค่นี้เลยนะครับต่างกันตรงหัวกับ skill แบบทั้งหมด เพิ่มเอฟเฟกต์เซตคำว่าเอฟเฟกต์เซตกับหมวกที่ต่างกันนะครับเห็นไหมอันนี้เพิ่ม skill พิเศษอันนี้เพิ่มท่าไม้ตายอันนี้เพิ่มท่าไม้ตายเห็นไหม แต่อีกเดือนธันวาเนี่ยก็อีกนานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาใส่ตัวอะไรเหมือนกันนะ เพิ่มความเสียหายความสามารถ passive เนี่ย ว้าวมากไม่รู้มันจะอัพยังไงเหมือนกันนะ ตัว passive แต่ละตัวก็โหดนะอย่างเช่นคาราบีเงี้ยก็โหดนะแต่ว่าดูเซตมันไม่ได้เพิ่มแบบอัตราคีเลยถ้ามันเพิ่มอัตราคีเหมือนเซตเนี้ยแต่ว่าไปเพิ่มแบบความสามารถ passive อะไรเงี้ยก็อาจจะ ก้านสีดำอาจจะแรงขึ้นหรือว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ ไว้รอดูกันนะว่าเขาจะ จัดการยังไงทำยังไงนะครับดูฮะหัวใจผมแค่หนึ่งเมื่อไหร่เขาจะแก้สักทีนะแล้วก็อะไรนะ ตอนชาร์จตีนะครับ มันชาร์จแล้วมันเบี้ยวอะมันเบี้ยวอะ ชาร์จตีแล้วมันเบี้ยวอะครับ อันนี้ก็อยากให้แก้นะ อันไหนปะ เดี๋ยวมัน ต้องใช้ตั๋วว่ะ เมื่อ ที่ไหนอ่ะนี่ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นไหมแต่ว่า ผมเล่นกระบี่ในโหมดเด็ดแชมป์ผมชาร์จไม่ได้นะก็เลยต้องกดคลิกซ้ายเอาซึ่งวุ่นวายมาก นี่มันเหมือนยิงแบบปกติใช่ไหม แต่ไม่รู้ทำไมอะอาจจะแก้แล้วหรือยังไง มันยิงมั่วมันยิงมั่ว ผู้ชม ไม่รู้ว่ามันเพราะเน็ตด้วยหรือเปล่า เรายิงไปทางนี้ไปทางนี้ ก็ยังยิงได้โอเคเหมือนเดิมแต่ ในโหมด raid อะผมยิงไม่ออกเว้ยมันยิงแล้วมันเบี้ยวอะ ใช่ไหมคือชาร์จยิงไปตรงด้านหน้าแต่มันเบี้ยวไปด้านหลังอะงงปะงงจัดเลย โอ้วุ่นวายมากฮะตอนนั้นก็คือกระบี่ก็คลิกซ้ายเอาก็เลยรอดมาได้นะฮะ ด้วย คะแนน91ล้านนะฮะ ยอดจริงๆเลยนะครับเนี่ยดูกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่กระบี่70ผมในที่สุดผมก็ดันกระบี่ถึง70ได้แล้วนะ เยี่ยมจริงๆเลยแล้วก็มีท่าหลายๆท่าที่ผม ถ่ายมาแล้วก็ไม่ได้เอาให้ทุกคนดูนะครับว่ามันให้คะแนนเยอะเท่ากระบี่นะ อย่างน้อยธาตุมืดก็17เปอร์ แค่นั้นนะ เนี่ยคือโหมด raid อะโหมดธาตุเนี่ย มัน ได้อย่างเดียวก็คือได้ฉายาใช่ไหม แต่ว่าอันใหม่ที่กำลังมาจะแบ่งเป็นธาตุ2ธาตุอันนี้เรายังไม่รู้นะครับว่า มันจะจัดกันมันจะต่างกับแรงธาตุอย่างไรนะครับหรือว่าแรงธาตุ เล่นไม่ได้แต่มันก็มีรูปขึ้นมาเพราะงั้นมันก็ต้องเล่นได้ แล้วมันจะจำกัดอยู่แค่2ธาตุนี้ทำไมแล้ว2ธาตุนี้สามารถรวมกันได้ไหมแบบ แล้วรวมกันเพื่อใช่ไหม คือในตอนนี้ก็คือโหมด raid เนี่ย แรงเนี่ยใช่ไหมมันอย่างน้อยอ่ะมันจะต้องมีอ่ะกีตาร์ที่เป็นธาตุน้ำหนึ่งตัวที่แปลกกว่าเพื่อนใช่ไหมและนอกนั้นก็เป็นธาตุมืดแล้วก็มีพระฮะที่เป็นธาตุดินเนี่ยตอนนี้มี3ธาตุที่แตกต่างกันใช่ไหมถ้าสมมุติว่า2ธาตุมาปุ๊บแล้วมัน แต่เท่าที่ดูในปะเกียะคือมันเหมือนแยกไม่ได้เว้ย มันจะ ไฟก็ไฟเลยแสงก็แสงเลยอะไรเงี้ยฮะมันก็เลย คิดว่าไม่สามารถปนกันได้หรอก แต่ก็จะรอดูว่า อะไรนะ รางวัลของการเล่นธาตุเดียวมันจะได้อะไรมากกว่าฉายาหรือเปล่า ว่าปกติเลยเนาะเราก็เล่นแต่พวก raid ธรรมดาอยู่แล้วเรียกแปลว่า เรียกที่สามารถใช้ตัวอะไรก็ได้เนี่ยลุยด้วยกันเนี่ยว่า raid โหมด raid ธรรมดา อยู่แล้วเนาะ เราก็เล่นโหมด raid ธรรมดาอยู่แล้วนะ นั่นแหละนะฮะ ก็นะ ตอนนี้ก็130ล้านแล้ว ธาตุแสงก็ยังมาไม่ได้นะครับ ก็ยังทำไม่ถึงนะ ถึงจะมีตัวใหม่มาแล้วก็เถอะ ก็ยังไม่ถึง130ล้านนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็น มืดอยู่ดีนะครับ ธาตุมืด ก็ยังครองตลาดเหมือนเดิมนะฮะ เขาก็เลยอาจจะเนี่ยก็เลยมารอดูว่ายังไงกันแน่ แรงตรงนี้ยังมีเหมือนเดิมไหม หรือว่าแรงตรงเนี้ย แรงแบบธรรมดาเนี่ย จะกลายเป็นเหมือนแรงแบบอย่างนี้แทน คือไม่ได้อะไร แต่จะได้แบบ คือจะได้แบบว่า เห็นคะแนนเว้ย แต่ไม่ได้พวก ของ อะไรไงเดีย พวก ไอ้นั่นอะ ของรางวัลอะที่มันเป็นชุดเป็นอะไรอะ แบบจะต้องเล่นแบบเรทของธาตุนั้นๆหรือเปล่าถึงจะได้เนาะ ไอ้พวกแบบ70ได้75ได้ทั่งทองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะแบบว่า ทำมาแบบว่าให้เราใช้แต่ธาตุนั้นเนาะถึงจะรับได้ แต่ว่าเป็นโหมดเรทธรรมดาเนี่ย แค่ทำคะแนนเฉยๆอะไรเงี้ย ไม่สามารถรับคะแนนตรงนั้นได้ส่วนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันวันหน้านะครับว่า มันจะยังไง โอเคครับ มันก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ พูดมาก เยอะเกินไปแล้วนะ บ๊ายบายครับ